ผมจะมีตัวอย่างให้ทุกท่านดูนะครับ นี่เลยนี่เลย ขอไมค์ขอไมค์ตรงนี้ครับ ชื่ออะไรครับ
เก็ตครับ
อ่า เกรซครับ วันนี้เกรซต้องช่วยพี่นะครับ เพราะว่าตรงนั้นน่ะเขามาเป็นวงเสียงดังมากเลยนะครับ พี่อยู่คนเดียวกับเปียโนพี่ก็เงาเงานิดนึง แต่มีคุณพ่อคุณแม่ช่วยเหลือ เกรซครับ พี่มีอันนี้ให้เกรซนะ ถ้าเกรซร้องท่อนนี้ได้ sample ร้องเพลงนี้ได้ เกรซได้อันนี้ไปนะครับ เกรซพร้อมไหมครับ พร้อมไหมครับ ร้องใส่ไมค์ดังๆเลยนะครับ ร้องได้ไหมครับ เพลงนี้ สักวันคงได้พบกันสัก
สักวันคงคงได้เจอ
จะรอวันได้พบเธอและ
มั่นใจ
เชื่อในความรัก
ต่อให้นานเท่าไหร่
ไม่ว่าพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไร สักวัน
คงได้พบกัน
สักวัน
คงคงได้เจอ
จะรอวันได้พบเธอและ
มั่นใจ
เชื่อใน ต่อให้ ให้ความรักนำทางเราไป ให้คำว่ารักนำทาง ขอเสียงปรบมือให้น้องเกรซนะครับ ขอบคุณครับพี่ไปส่ง นี่ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ โอ้โห เอาละ เรายังมีชาอยู่นะครับ เพลงต่อไปต้องยากกว่านี้นะฮะ